สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามาทำน้ำพริกมะขามนะคะ ได้มะขามมาจาก ช็อปไทยนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลย เริ่มจากรวนหมู จะใส่หมูนิดหน่อยนะคะ ไม่ใส่มาก ไม่ใส่มากนะคะ รวนหมูสับ นี่นางเอกของเรา นางเอกของเราคือมะขามกะปิ แล้วก็น้ำตาลปึก แล้วก็เกลือนะคะ เกลือ เราจะกินเกลือสุขภาพนะคะ เกลือหิมาลายา หิมาลายา เขาเรียกเกลืออะไร อันดับแรกแล้วก็ ตำ พริกที่เราคั่วไว้นะคะเพื่อนๆ พริกเราคั่วไว้นะคะ คั่วไว้แล้วก็มาตำ พริกมีหอม กระเทียม พริกแดงจินดา นะคะเพื่อนๆ ก็ใส่อันนี้ไปเลยกะปิไปเลย มันจะได้เข้ากันอย่าง ละเอียดนะคะ อันนี้เราคั่วไว้แล้วนะคะ ก็มาใส่น้ำตาล นิดหน่อย น้ำตาลปึกนะคะเพื่อนๆ แต่ไม่ชอบหวานเท่าไหร่แล้วก็ใส่นิดหน่อยนะคะเพื่อนๆ ตำเลย เราจะตำกินนานแล้วก็ต้องคั่ว พริกคั่วหอมกระเทียมให้มันสุกนะคะเพื่อนๆ ใครชอบเผ็ดใครชอบไม่เผ็ดก็ตามใจเลยนะคะ พริกนี้เราคั่ว เราหั่นซอยๆแล้วเราก็มา คั่วมันก็สุก มันก็จะเละง่ายนะคะเพื่อนๆ เราเอาหมูสับใส่เลย หมูสับใส่ อันนี้เราก็ทำน้ำพริกหมูก็ได้นะคะเพื่อนๆ แต่เราจะแบ่งทำนิดหน่อยก่อน แบ่งทำนิดหน่อย ก็มาตำนะคะเพื่อนๆ หมูที่เหลือนี้ก็กินเอาไว้ผัดข้าวผัดก็ได้นะคะ อยากกินอะไรก็ทำเองค่ะ อยู่ที่นี่ไม่มีร้านค้า แต่อยู่บ้านเราก็ไม่มีขายนะคะเพื่อนๆ นอกจากจะสั่งทางออนไลน์ ตำเบาๆนะคะ ตำหนักไปเดี๋ยว จะกระเด็นเข้าตา อยากกินอะไรก็ทำเองนะคะที่นี่ ไม่มีซื้อไม่มีขาย เราได้มะขาม อ่อนๆมา นี่ค่ะเพื่อนๆเราใส่หมดนี่เลย คงจะไม่เปรี้ยวหรอกคิดว่า ใส่หมดนี่เลย มะขามอ่อนน้ำพริกมะขามอ่อนนะคะ เราจะให้มันรสชาตินัวกลมกล่อมเข้าไปด้วยกัน อันไหนอันใหญ่เราก็ไม่ต้องใส่นะคะเพื่อนๆ ใส่ไปเลย หมูสุกแล้วเรากะว่าเรากิน 2-3 วันหมดนะคะ อันใหญ่ๆมีเม็ดเราก็ไม่เอานะคะเพื่อนๆ เราเลือกอันอ่อนๆใส่ลงไป คิดว่ามะขามมันจะเยอะกว่าหมู เดี๋ยวเราค่อยรวนเอาหมูรวนใส่อีกก็ได้นะคะเพื่อนๆเราตำให้มันละเอียดก่อน ครัวเล็กๆที่เรียกว่ารักนะคะ เพื่อนๆ ไม่ได้เจอกันนานคิดถึงกันหรือเปล่าคะ อยากให้สาวบ้านไผ่มาทำอะไรให้ดู ก็คอมเมนต์มาได้นะคะเพื่อนๆ คอมเมนต์มาเลยค่ะ อันนี้สูตรจาก ทางเหนือนะคะนี่ ทราบว่าทางเหนือเขาจะกินแบบเราหรือเปล่า จำสูตรเข้ามานะคะ แม่เคยทำให้กิน บ่อยมาก ก็จำไว้ แต่บางคนเขาจะตำมะขามให้มันละเอียดก่อน เราก็ตำใส่ด้วยกันเลยมันจะได้ แบบ นัวนัวแบบอีสานนะคะเพื่อนๆ ทีนี้เราก็ใส่หมดเลย คิดว่าคงไม่เปรี้ยวนะคะ เพราะว่ามันเป็นมะขามอ่อน เสียงตำไหมบัวบัวบัว ถ้าเขาไม่เอามาเราก็จะไม่ได้กินนะคะ เขาสั่งมะขามมาจากเมืองไทย เราโชคดีเราไปทันเพื่อน แล้วก็ไม่ได้มากิน ผักไทยลงนะคะ ที่นี่อะไรก็แพงหมดแล้วค่ะเพื่อนๆ อยากกินอะไรก็ทำเอง ลืมปิดน้ำ กลัวกระเด็นเข้าตามากๆเลย เราแบ่งตำดีกว่าไหม มะขามเยอะ ทำทีเดียวจะได้กินนานๆ เพื่อนคนไหนไม่ชอบเปรี้ยวคงจะกินไม่ได้ ชอบรสจัดชอบเปรี้ยวชอบหวานชอบเค็ม บางคนเขาจะโขกมะขามไว้ก่อนนะคะ แต่ของเรา อยากให้มันได้รสชาติรวมกับเนื้อหมู เพราะว่าเนื้อหมูเรา ก็ต้องตำ ให้มันละเอียด ละเอียดมากก็ไม่อร่อยนะคะเพื่อนๆ มันไม่ได้รสชาติของมะขาม เราจะมีเครื่องเคียงสลัด หรือจะมะเขือก็หาซื้อ คิดว่ามะเขือไม่มี ผักอะไรก็ได้นะคะตามใจชอบ เดี๋ยวมาดูกันนะคะถ้าเสร็จแล้ว ทำเผื่อเพื่อนๆด้วย อาจจะไม่ชอบรสชาตินี้ก็ได้ให้ไปปรุงเอา